สรุปข่าวเช้าของเรานะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก่อนเลยครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป 0.43% S&P 500 ปิดบวก 0.27% และก็ NASDAQ ปิดบวก 0.37% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดบวกไปในวันอังคารนะครับโดยดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐปรับลดการประเมินตัวเลขจ้างงานในช่วงเวลา 12 เดือน ซึ่งบ่งชี้ถึงภาวะซบเซาของตลาดแรงงาน และก็เป็นปัจจัยหนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจครับ กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยรายงานตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรฉบับปรับปรุงใหม่สำหรับช่วงเวลา 12 เดือนที่นับจนถึงเดือนมีนาคมปี 2568 โดยระบุว่าตัวเลขจ้างงานในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นน้อยกว่าที่มีการประมาณการไว้ก่อนหน้าถึง 911,000 ตำแหน่งเลย ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าการเติบโตของตลาดแรงงานได้ชะลอตัวลงก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเริ่มประกาศใช้มาตรการเรียกเก็บภาษีศุลกากรกับประเทศทั่วโลก เครื่องมือจาก FedWatch 2 ของทาง CME Group นะครับบ่งชี้ว่านักลงทุนมีความมั่นใจว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมวันที่ 16-17 กันยายน และก็ให้น้ำหนัก 10% ที่เฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมดังกล่าวครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับนักลงทุน ถามต่อว่า เอ๊ะคุณครับแต่เมื่อคืนนี้ทองมาลงตอน3 ทุ่มเป็นเพราะว่าการประกาศตัวเลขตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าก็ออกมา3 ทุ่มเหมือนกันก็อย่างที่ผมได้แจ้งแล้วก็เพิ่งอ่านไปนะครับนั่นถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะเพราะถ้าเราลองดูในส่วนของตัว report จริงๆเราจะพบว่าตัวเลขมันออกมาน้อยกว่าเดิมซะอีกครับก็ยิ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดนั้นทำการลดอัตราดอกเบี้ยได้ด้วย ถ้าจะกล่าวว่าการลงของทองนั้นเป็นเพราะว่าเฟดนั้นไม่อยากจะลดดอกเบี้ยแล้วใช่ไหมคุณครับมาดูดัชนีตลาดหุ้นครับดัชนีในตลาดหุ้นนั้นนะครับเพิ่งจะเริ่มมีการย่อตัวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองโดยภาพรวมยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นอย่างชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็น US 30 500 100 แบบนั้นเราก็เลยสามารถตีความหมายได้ว่าการลงของราคาทองคำนะครับไม่ได้เชื่อมโยงกับ report ดังกล่าวตอน3 ทุ่มหรอกมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวแนวโน้มการลดอัตราดอกเบี้ยเลยแนวโน้มลดอัตราดอกเบี้ยมันก็ยังมีอยู่ในตลาดเหมือนเดิมนั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นครับคืออะไร คือการฟื้นตัวของดอลลาร์ด้วย Dollar Index นั้นหลังจากที่ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไปทำ low ที่ประมาณ 97.249 เขาก็เริ่มมีการฟื้นตัว bounce กลับขึ้นมาจนใกล้จะทดสอบที่บริเวณโซนแนวต้านสำคัญแล้วครับนักลงทุนถ้าดอลลาร์ผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยราคาทองก็อาจจะมีการย่อกลับลงมาตามโซนดังกล่าวพวกนี้เช่นเดียวกันแต่ถ้าไม่ผ่านบริเวณจุดนี้จะเป็นจุดกลับตัวในการขึ้นต่อของราคาทองคำทันทีและก็เป็นจุดกลับตัวลงของ Dollar Index ด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าแล้วอย่างในช่วงเช้าในกำลังเนี่ยมันมากขนาดนั้นเลยเหรอคุณครับคำตอบก็คือว่าไม่หรอกครับ พละกำลังเนี่ยไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นเลยนะครับนักลงทุนครับเพราะว่าตัวของดัชนียังเคลื่อนไหวแบบแท่งเทียนเล็กๆสั้นๆมากๆดังนั้นตอนนี้ถ้าบอกว่าราคาทองคำที่ถึงแนวรับแล้วจะมีการพุ่งหรือว่าดีดตัวอย่างรุนแรงอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากต้องรอพละกำลังครับโซนราคาเนี่ยใช่แล้วเป็นโซนแนวต้านของดอลลาร์เป็นโซนแนวรับของทองคำต่างคนต่างชนแล้วเหลือแค่รอเรื่องของพละกำลังเท่านั้นเองครับ ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันต่อครับเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดบวก37เซนต์นะเมื่อคืนนี้มีข่าวสงครามด้วยนะนักลงทุน สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารหลังจากกองทัพอิสราเอลได้ทำการโจมตีผู้นำกลุ่มฮามาสในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าอิสราเอลนั้นกำลังขยายปฏิบัติการทางตะวันออกกลางครับ กองกำลังอิสราเอลใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในกรุงโดฮาในวันอังคารโดยพุ่งเป้าไปยังสำนักงานใหญ่ของกลุ่มฮามาสโดยมีเป้าหมายเพื่อสังหารคาลิดอัลเฮยาผู้นำอาวุโสของสำนักงานฝ่ายการเมืองของฮามาสและก็ผู้นำคนอื่นๆที่กำลังประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิงที่สหรัฐเป็นผู้เสนอครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่าอัลเฮยานั้นรอดชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้แต่ว่าลูกชายของเขาและก็ผู้ช่วยคนสนิทคนหนึ่งได้เสียชีวิตส่วนเจ้าหน้าที่ที่คุ้มกันอีก3คนจะขาดการติดต่อ กระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์ก็ได้กล่าวประณามการโจมตีของอิสราเอลในกรุงโดฮาโดยระบุว่าเป็นภัยคุกคามความปลอดภัยของประชาชนในกาตาร์ขณะที่อันโตนิโอ กูเตเรสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติ เขาได้ออกแถลงการประณามการโจมตีของอิสราเอลเช่นกันโดยระบุว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและก็บูรณภาพแห่งดินแดนของกาตาร์ ในขณะที่กาตาร์นั้นเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในความพยายามบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาครับ และแน่นอนเลยครับนักทุนครับสำนักข่าวอาจจะเขียนไม่จบนะ คือทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยออกมากล่าวเลยครับว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นเนี่ยเราได้รับไฟเขียวจากสหรัฐอเมริกาแล้วคือพูดง่ายๆว่าก่อนที่อิสราเอลจะ ยิงขีปนาวุธเข้าไปในกาตาร์เนี่ยเขาได้มีการแจ้งกับทางฝั่งของ สหรัฐอเมริกาแล้วและประธานาธิบดีทรัมป์ก็ให้ไฟเขียวด้วยบอกว่าปฏิบัติการได้คุณเต็มที่เลยตามสบายเขาก็เลยยิงเลยครับทีนี้แต่แน่นอนล่ะครับมันจะเป็นการเปิดฉากเพิ่มเติมไปอีกสมรภูมิหนึ่งหรือเปล่าก็ต้องจับตาดูนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ได้จะบานปลายขนาดนั้นเพราะว่าการโจมตียังเป็นการโจมตีแบบเฉพาะจุด เฉพาะแค่กลุ่มของฮามาสไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดศึกกับกาตาร์โดยตรงครับนี่คือสิ่งที่ต้องติดตามนะครับเป็นจังหวะที่ทำให้ราคาทองเนี่ยดีดกลับขึ้นไปดีดแท่งช่วงนี้แหละก่อนที่จะเริ่มมีการย่อตัวลงในช่วงแท่งต่อมา ส่วนราคาทองคำนะครับยังสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกได้ในราคาตอนตัดรอบเมื่อคืนนี้นะครับแต่ในช่วงเช้านี้ลงมาแล้ว ถามว่า ราคาทองที่ยังสามารถเป็นบวกได้สำนักข่าวเองก็ยังคงให้เหตุผลเหมือนเดิมว่านักลงทุนนั้นยังคงมองว่าเฟดมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยอยู่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นประเด็นเก่านั่นแหละครับส่วนประเด็นใหม่ๆก็เกิดจากที่ผมได้มีการแจ้งกับพี่ๆนักลงทุนไปแล้ว นี่คือการสรุปข่าวสารที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับคราวนี้เรามาดูกันที่ข่าวเช้ากันบ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างข่าวเช้าของเราในวันนี้เดี๋ยวผมขอ คัดลอกข่าวสักครู่เดียวนะครับเมื่อเช้านี้นี่ นำข่าวมาลงใน Line Official ไม่ทันนะฮะเลยต้องมาทำพร้อมกับนักทุนตอนนี้แหละครับ ชื่อมีหลายข่าวน่าสนใจอยู่นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับมีอะไรบ้างอ่ะมาดูตัวนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนครับ10 กันยายน โอเค รัสเซียโจมตีโปแลนด์ตัวนี้น่าสนใจมากสสโจวิลสันนะครับระบุว่ารัสเซียนั้นโจมตีพันธมิตรนาโต้อย่างโปแลนด์ด้วยโดรนของอิหร่าน เรียกการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการทำสงครามและก็กดดันให้ประธานาธิบดีทรัมป์ตอบโต้คว่ำบาตรที่รุนแรงขึ้นและก็เพิ่มอาวุธให้กับยูเครน ย้ำว่าปูตินนั้นกำลังทดสอบนาโต้โดยตรง ขยายความก่อนครับคือมันมีข่าวว่ารัสเซียส่งโดรนเข้าไปโจมตีในโปแลนด์นะครับซึ่งอาจจะเกิดจากความผิดพลาดหรืออะไรก็ตามแต่ข่าวตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องใหญ่โตลุกลามบานปลายขึ้นมามันจะเป็นอะไรที่ สนับสนุนทองขึ้นได้แบบว่ารวดเร็วทันใจ กว่าสมัยรัสเซียกับทางฝั่งของยูเครนอีกนะครับดังนั้นตัวนี้ผมขอให้ปักหมุดเอาไว้ก็พอเพราะตลาดยังไม่เล่นกันเพราะถ้าเล่นกันจริงเนี่ยเขาราคาทองต้องดีดแรงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นกันนะ รายงานโดยรัสเซียลุกล้ำน่านฟ้าโปแลนด์ตัวนี้เป็นการขยายความเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไร จีนดันเงินทุนประกันเข้าหุ้นโอเคตัวนี้ไม่มีผลกับเราทรัมป์กดดัน EU เก็บภาษีจีนอินเดีย 100% ประธานาธิบดีทรัมป์เรียกร้องให้ EU เก็บภาษีสูงสุด 100% ต่อจีนและอินเดียเพื่อบีบรัสเซีย ตัวนี้มีผลในภาพรวมครับแต่ตลาดก็ยังไม่เล่นกันเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้น่าสนใจข่าวนี้ศาลสูงสุดสหรัฐเร่งพิจารณาภาษีของทรัมป์เขาเรียกว่ากระบวนการ Fast Track ศาลสูงสุดนั้นจะฟังคำอุทธรณ์ของทรัมป์ในเดือนพฤศจิกายนภาษีจะยังคงมีผลจนกว่าจะตัดสินศาลล่างก่อนหน้านี้ตัดสินว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขต ก็จับตาดูนะฮะถ้าใครยังพอจำได้เรื่องของตัวศาลอุทธรณ์ที่ออกมาบอกว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขตหลายๆคนก็เลยมองว่าจะเป็นลบกับราคาทองคำไหมเพราะว่าเรื่องภาษีจบแล้วในความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เลยภาษีการค้ายังคงดำเนินต่อไปครับจนกว่าศาลสูงสุดนั้น จะมีคำตัดสินจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักทุนดูครับช่วงระยะเวลาจะต้องรอยาวนานไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยเพราะฉะนั้น ในช่วงสิ้นปีนี้แหละครับกว่าเราจะพอทราบผลว่าสรุปแล้วเรื่องภาษีการค้าของลุงทรัมป์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือการสรุปข่าวทั้งหมดของเราเลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ